สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ AB2 ครับ สวัสดียามดึกครับวันนี้ เพิ่งเลิกภารกิจเลิกงานประมาณดึกแล้วครับ ก็เลย ครับมี FC หลายคนถามหาว่าอยากเห็นที่พักใหม่ของพวกเราครับ ก็พวกเรา 4 คนโต้งโอเล่ คิงดำมาวินครับ ได้ย้ายมาครับ นอนที่พักใหม่ข้างบนครับ ก็อยู่ใกล้ๆร้านกาแฟครับ อยู่ใกล้แลนด์มาร์คครับจอนนี่มือปราบครับร้านกาแฟ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ชม แบบเจาะลึกครับ ที่พักพวกเรานอนกันยังไง ใครนอนกับใคร อะไรบ้างนอนด้วยกันไหมมีอะไรบ้างครับเฟอร์นิเจอร์ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมครับ วันนี้ ป่ะ นี่ครับที่พักใหม่ของพวกเราครับ ก็ อยู่ข้างบนครับ ติดถนนเลย ติดใครมาเที่ยวทุ่งนาก็น่าจะจำได้ครับ ถนน ข้างหน้าก็ลานปู่ย่าครับรั้วคาวบอยขาวๆลานปู่ย่า นี่ก็เป็นที่พักใหม่ของพวกเราเถียงนา ครับ อันนี้ก็นี่ครับร้านกาแฟ ทางเข้าร้านกาแฟป้ายจอนนี่มือปราบครับ พวกเราก็ได้มานอนอยู่ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวเรา ไปชมกันครับ เดี๋ยวพวกโต้งกำลังทำอะไรอยู่วะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันเนาะ ไปแอบไปเซอร์ไพรส์กันว่า ครับข้างบนนี้ นี่ครับ อยู่ใกล้กับร้านวันวานพาณิชย์ วันวานน่ะอุบลวันวานพาณิชย์ ที่ทุกคน ทำงานกัน
เอากระป๋องมาใส่แล้ววางไว้หมดแล้วนะ
โอ้รองเท้าถอดกันเป็นระเบียบใช่นะ โอเคขึ้นบันไดเข้าไป โอ้ ขึ้นมาพี่คิง โลหะล็อก อยู่กันมั้ยเนี่ย มารีวิวห้องหน่อย
ใครเรียก
เฮ้ยนอนเต็นท์นี่เปล่าเตี้ยวอ่ะ ในห้องเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่คิงดามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโต้งขาล็อก
มา
สวัสดีครับ
แอบถ่ายตอนเผลอทุกที่เลยอ่ะมีอะไรเนี่ย
มาวินสวัสดีครับ
แอบถ่ายตอนเผลอทุกที่เลย
มารีวิวห้องใหม่ในห้องพักใหม่ของเรานี่ใช่ไหมครับ
ครับผมวันนี้ห้องผมอันนี้ห้องรวมกัน
ห้องรวม
อันนี้ที่นอนผมอันนี้ที่นอนของโต้งอันนู้นน้องคนเล็กน้องมาวิน
ไหนครับ นี่เหรอพี่คิงดำนอนนี่ใช่ไหม
ครับผมนอนตรงนี้ครับ
คนจะโอ้โห ห้องใหม่ครับ
แอบถ่ายจะหลับเลยเนี่ย
โต้งตรงไหนโต้ง
ตรงนอนตรงนี้ครับมามีนอนตรงนี้
โต้งนอนนี่
นอนข้างตู้
มาวินนอนนี่ใช่ไหม
เอ๊ะแล้วคนถ่ายนอนไหนโต้ง
คนถ่ายตอนไหนอ่ะผมตอนไหน
คนถ่ายนอนไหนโอ
คนถ่ายนอนตรงนั้น
้ แจ่มเลยตรงนั้นนะไฟสว่างเลยนะ
ว้าวไฟสว่างพี่
แจ่มเลย
ผมนอนนี่ครับโอเล่นอนนี่
เอาพี่เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลุกไปนู่นก็ได้พี่นะ
มานั่ง
รู้แล้วว่าเรานอนตรงไหนกันเรานั่งนี้
โอเค สว่างนิดเดียวสว่างครับ
พี่ อันนี้ที่นอน
สว่างนี่ครับ
อันนี้เจ้าของช่องเอพีเขาโอเล่เขานอนตรงนี้
ครับ
ก็มีคอมทำงานนะฮะเอาไว้ทำงาน
ครับ ไว้ตัดต่อมั่งเนาะไว้เก็บคลิปครับ
เอาไว้ตัดต่อครับ เก็บคลิป อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งไป
เก็บคลิปไว้ให้โต้งดูหนัง AV
<laughs>
มาวินเอาไว้แชทสุบสาวครับคอมเครื่องนี้
ครับ ก็เป็น
แม่งใช้กันทุกคนเลยครับ
น้องชายคนหนึ่งที่ผมก็นับถือเป็นพี่มาก่อนก็ที่ดีมากให้คำปรึกษาน้องๆไม่ห่วงไม่เคยห่วงอะไรน้องๆมีแต่ให้กับให้นะคนคนนี้ถือว่าใช้ได้นะเป็นเด็กหนุ่มพิษณุโลกที่ว่าน่าคบเลยคนนี้บอกเลยว่าคบได้นะครับ
ครับ ครับ
ผม มีความรู้สึกว่าใช้ได้เลยแหละ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเรามาเจอคนแบบนี้เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเอาอยู่อะเรียกว่าเอาอยู่ไปนะ ว่าไงวันนี้มาแอบถ่ายมีอะไร
ก็มารีวิวห้องครับ
อ๋
พัก มีรูมทั่วเลยอ่ะเนี่ย
อ ผมได้ข่าวมาว่า FC บอกว่า
ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่าเราย้ายกันมาบ้านใหม่เนี่ย เป็นอยู่ยังไงนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับพอดีไฟตรงนี้มันดับไปฮะเดี๋ยว
ครับ ห้อง
ช่างไฟมาดำเนินให้ก็
โอเคนะคลาสสิกนะนี่เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าแต่ละคน
ครับ
เสื้อผ้าพี่คิงดำ
ก็ ดีพี่อากาศถ่ายเทดีนะ
ครับ
อากาศว่าไงโต้งอากาศดีนะ
อากาศดี
เนาะได้วิวและอยู่ใกล้ถนน
ดีเนาะโอเค
อ่าฮะ
ด้วย ใกล้ถนนนะ
เรานอนกันสี่คนใช่ไหม
สี่คนก็นอนสี่คนนะครับ
นอนสี่คนตลอดเลยเนาะ นอนสี่คน
เป็น ครับสี่คนนอนพี่เนาะ นอนกับสี่คนเนาะ
ก็น่าสี่คนเหมือนกันเนาะ
ครับก็นาสี่คนอยู่ละครับ <laughs> มา อ่ะให้น้องชายเขาพูดบ้างน้องใหม่ไม่ค่อยพูดทำกับข้าวอร่อยนะอันนี้อาจจะเป็นตัวตายตัวแทนก็ได้นะ
พี่เนี่ยมาดู
ว่าไงครับ
มาดูตรงนี้
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ
เอาห้องน้ำอยู่นี้ครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำหนุ่มห้องหนุ่มโสดก็อาจจะสกปรกนิดนึงแต่ก็
เรา ห้องน้ำในตัวด้วยเหรอ
นี่ห้องน้ำพวกเรา เราก็ใช้รวมกันห้องน้ำ
ห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ
ครับก็ทำความสะอาดนะอาจจะดู เพื่อนๆหน่อยว่า
น้ำอุ่นด้วยโอ้โห
มีน้ำอุ่นมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีชักโครกนะฮะมีอ่างล้างหน้ามีน้ำ
ครับ มี ห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ
ครับน้ำเราก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยน3 วันเปลี่ยนทีนึง
อันนี้เสื้อผ้าใครลกยังเนี่ย
นี่ไม่รู้ลังใคร ของใครรับสารภาพ
อันนี้
ลังโต้ง
เสื้อผ้าโต้งครับนี่เสื้อผ้ามาวิน
อ๋อลังโต้งลังโต้ง ก็เพิ่งจะย้ายมาเมื่อวานก็ยังมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะพี่เนาะ
อันนี้ห้องใครห้องแอร์ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้อ่ะพี่ผมก็ไม่เคยเปิดดู
อันนี้เป็นห้องผู้จัดการเก่า น้องหงก็อยู่นี่นะเมื่อก่อน
น่าจะใช่ดูได้ไหมพี่
หงติ๊กอยู่นี่ดูได้ดูได้
ดูได้ไหมดูได้ปะ
ความจริงอันนี้เป็น
ขอ ใช่ขออนุญาตเลยด้วยกัน
ครับขออนุญาตไปดูครับ
ขออนุญาตเลย เดี๋ยวพา FC เข้ามาดูเลยฮะ
ครับนี่ดูเป็นห้องพักน้องหงผู้จัดการเก่าก็อยู่นี่นะครับน้องติ๊กอะไรก็อยู่นี่เมื่อก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับก็คือ
แต่ว่า ห้องนี้เป็นห้องแอร์ เนาะ
อ่าฮะ
ห้องแอร์
พี่ไฟเปิดตรงไหน
ไฟมุมในพี่
เจอละ
ไม่พี่ขวามือใน
นู่นไหนวะ ฟ้า
เสามือเสาเตียง
นู่นเลยเหรอโหแล้วพี่ถ่ายแล้วพี่มองเห็นไหมเนี่ย
ครับ มืดครับวันนี้เดี๋ยว
พี่เดินมาหน่อยพี่เดินมาหน่อยครับ อันนี้ครับ
โอ้
อั
นี่เป็นห้อง
นนี้อนาคตนะอยู่ที่ว่า ใครจะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่มีห้องแอร์ครับตรงนี้เป็นห้องแอร์
มีแอร์ฮะ
ห้องน้องติ๊กห้องของผู้จัดการเก่า
ครับ
ไม่แต่ว่าคือมันเป็นมีแค่สองเตียงไงครับมีสองเตียงเนาะ
ฮะ ก็คือเราไม่เอารัดเอาเปรียบกันนะเสมอภาคกันฮะห้องตรงนี้เรานอนได้ก็แค่2 คนนะแต่ว่าเราอยู่กัน4 คน4ชีวิต
ครับ
เราก็ไม่เอาเปรียบกันเสมอภาคกันคือว่า พื้นเดียวกันหมดเลย
เราก็เลยไปนอนนอกดีกว่า
ใช่
ห้องนี้ก็เลยไม่ใช้ครับเราก็ไม่นอนดีกว่าห้องนี้
ใช่ครับผม ไม่ได้ใช้
ให้เก็บไว้เหมือนเดิมเพราะว่า
ไม่มีใครที่อยากจะเอ้ยกูแบบ
เดี๋ย
นอนนู่นนี่ไม่เอา
วจะเป็นว่านอนแอร์นอนเลยเรานอนนอกกัน
ฮะ ครับนอนข้างนอกกัน
อย่างแอร์ก็มีแต่เราไม่นอนเนาะ
ครับแอร์ก็มี ครับเราไม่นอน
นอนนอกดีกว่าเนาะ
นอนข้างนอกดีกว่า
อืม ก็เจ๋วครับ
อ่ะวันนี้เจ้าของช่องเขาไม่แอบถ่ายนะเราก็ไม่มีอะไรมากไม่ทันทั้งตัวเลย
พี่ระเบียงเนี่ยมีระเบียงปะเนี่ย
มีครับมีระเบียงด้วยข้างนอกมีระเบียง
มีระเบียง
บรรยากาศดีมากพี่เป็นกันเองดีฮะบรรยากาศดีมาก
ระเบียงสวยอ่ะระเบียงด้วยครับ
ฮะอันนี้เป็นระเบียงครับ
มีระเบียงด้วย
แล้วก็อันนี้เป็นทุ่งนาเป็นเถียงนาอันนี้เป็นอะไรนะพี่นะเขาเรียกอะไรนะ
เฉียงนาร้านมันบานพนิช
วันนี้คือวันนี้มันมืดแล้ว
นี่ก็มีระเบียงอย่างดีนะ
ครับก็
ที่
FC อยากรู้อยากเห็นเราก็
ไม่ความจริงเถียงเนี่ยพี่โจนี่สร้าง แรกๆเลยเมื่อก่อนสาธิตอะไรก็นอนนี่กันหมดนะพวกแคนพวกอะไรเมื่อก่อนนะวุฒิกสินนอนนี่กันเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ครับ ใช่เมื่อก่อนคือ
ก่อนที่จะลงไปข้างล่างกันตอนนั้น
เป็นบ้านหลังแรกก็ว่าได้เป็นบ้านหลังแรก
หลังที่สอง
ครับ
หลังแรกหลังนู้น
ใช่เป็นบ้านหลังที่สองที่ลูกพี่ผมรักมากนะ
แกบอกแกรักมาก
เพราะว่าเมื่อวานลูกพี่ขึ้นมาดูความเรียบร้อย ว่าอยู่กันยังไงฮะ ก็ มีห้องแอร์มีอะไรอยู่ก็เลย แต่เราก็ไม่เอาไม่นอนมาเลือกนอนที่ว่านอนด้วยกันดีกว่าสบายใจ ไม่มีใครแบบ
ครับ
นะเหนือกว่ากันคือว่าเราอยู่เสมอภาคกัน
อ่า
รักเป็นพี่เป็นน้องกันหมดทุกคนนะ แต่นี่นิสัยดีขึ้นเยอะน้องชายคนนี้
โอเคเดี๋ยว
ฟาร์มไวเยอะ
ไปนั่งคุยด้วย
อ่ะโอเคได้ มานั่งคุยด้วยดูมาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่า
ครับ
ประสบการณ์ที่เราได้อยู่ด้วยกันมันเป็นระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันถูกใจผูกพันอะไรมากมายขนาดไหน นะ
ขออนุญาตตากล้องมาหนึ่ง
โอเคครับ อ่ะนี่เจ้าของช่องมาแล้วครับเจ้าของช่องมาแล้วดู มีแฟน FC เขาถามมานะ
ครับ
บอกว่า เจ้าอยากเจออยากถ่ายเจ้าของช่องอ่ะแต่ไม่ได้เห็นเจ้าของช่องนานแล้ว
ไม่มีใครถ่ายให้เลยโอ้
นี่แหละ
ให้มาวินถ่ายให้ผมก็อยากจะแสดงด้วยเองเลยแต่ว่า
ปัญหา
ให้พี่เชษถ่ายพี่เชษก็บอกไม่ถ่ายถ่ายไม่เป็นโอ้ โต้งก็ถ่ายไม่ได้อีกมือสั่นเคยถ่ายแล้ว
คือติดเหล้าขาว
อืม
<laughs> ติดเหล้าขาว
นั่นแหละครับ ก็อยากจะถ่ายเองเหมือนกันแหละเพราะว่า
<coughs>
เราก็อยากจะแสดงเองนะสองช่องเนาะอยากแสดงเองมีส่วนร่วมด้วยเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะ
ก็ ครับ วันนี้
รอจะปั้นมาวินเป็นตากล้องอยู่เนี่ยไหวไหมมาวิน
เอามา ได้ป่ะ
ได้
ได้อยู่นะได้อยู่
ไม่อยากแสดงเองเหมือนกัน
เพราะ ไม่เพราะว่าอย่างน้องเขาก็โซเชียลเรื่องโทรศัพท์ก็พอได้อยู่เก่งอยู่
อ่า อ่าครับ
พอได้อยู่เราดูพิจารณาดูคนนะเราดูว่าโอเคได้อยู่เด็กคนนี้น่าคบหาอยู่เหมือนกัน
มา โอเคนะวันนี้เราก็พามารีวิวห้องใหม่นะครับเนาะ
ครับ FC เขาถามมา
ห้องใหม่เป็นไงพี่โอเคเนาะจะดีเนาะ
โอเคพี่เย็นดีบรรยากาศถ่ายเทด้วย
ก็ เมื่อก่อนเราก็อยู่กับพวกสตูดิโอข้างล่างเขามีแผนกเขาก็หลายหลายส่วนเนาะ
ใช่ครับมันคนมันเยอะ
เราก็ ตอนแรกก็ได้มาอยู่ส่วนตัวก็ถือว่าโอเค ตอนแรกแกกะว่าจะสร้างที่พักใหม่ให้เราเนาะ
ใช่
มีมาซะอีก แต่ว่าพอดีมันยังไม่สร้างหรอกหลังนี้ก็โอเคเนาะ
โอเคแล้วพี่อย่างเงี้ยโอเคแล้วอยู่ได้แต่บางอย่างผมชอบนะ
ดีเลยครับอืม อ่าอ่า
พูดถึงว่าผมชอบนะว่าอย่างติดทางถนน
อ่าครับ
แอบไปเที่ยวสะดวกดี
เออ
<laughs> เนี่ยกุญแจรถก็อยู่กับเรา
ไม่เวลาเดี๋ยวเรานัดสาวมาก็ง่าย
เออได้มันง่าย
เพราะว่ามันสะดวกครับเพราะว่ามาจอดทุ่งนาก็ขึ้นห้องได้เลย นัดสาวมาง่าย
นี่เดี๋ยวผมกระซิบหน่อยฝากบอก FC นะสี่หนุ่มนี่โสดทุกคน
มาเที่ยวหาได้นะครับ
โสดทุกคนครับและสี่คนนี้ไม่เคยมีใครที่แบบ คุยกันจริงๆจังไม่เคยมีใครมีแต่แบบ FC ก็แบบให้
ครับ
คำปรึกษาฮะก็พูดคุยกันบ้างแต่ว่า
อ่า
โสดจริงครับผมกล้ารับประกันเลยว่าโสดจริงทุกคนเนี่ยโสดจริงเพราะว่า
มา
เราเลิกงานมาก็คือทำกับข้าวกับปลาบางทีก็มานั่งคุยกันไม่เคยมีจะคุยผู้หญิงบางทีก็ดูเล่นคอมมั่งอะไรมั่งโทรศัพท์แค่นั้นเอง รับประกันว่าไม่มีใครแต่ถ้าสนใจคนใดคนหนึ่งทัก add ไลน์มาเลยครับ
นะ
ได้เลย add ไลน์มาเลย
add เฟซก็ได้ครับเฟซบุ๊กก็ได้ครับเฟซบุ๊กผมสถาปกรณ์ผาทองภาษาอังกฤษ
add เฟซมาได้เฟซบุ๊กมาได้ฮะ อ้าวทำไมพูดคนเดียวอ่ะ
เนี่ย
อ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
เฟซ เอาเฟซบุ๊กอะไรพี่บอกไว้
อ๋อผมคิงดำคิงดำคิงดำนิทิศคิงดำนิทิศครับ
คิงดำนิทิศ เฟซบุ๊กอ่ะ
เฟซบุ๊กคิงดำนิทิศนะฮะ
ของผมต้องถ้าอยากได้ก็ต้องสอบถามเจ้าของช่องครับ เดี๋ยวหลังไมค์ครับ
บอกเลย
หลังไมค์
<laughs> หลังไม่เหรอ
นักศึกษาเฟซบุ๊กนักศึกษาวิชาเสือเพิก
หลังไมค์ครับผม
นักศึกษาวิชาสะเพิกโต้งขาล็อกว่าไง
ของต้นก็ ล็อกต้ง
ล็อกโต้
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ล็อกโต้ง
ล็อกอังกฤษ
นะฮะ ก็
ล็อกต้งภาษาอังกฤษ
ชัดเจนนะทุกคนฮะโสดรับประกันเลยว่าผมรับประกันเลยว่าโสดจริงเพราะช่วงทุกวันนี้เราอยู่เรายังไม่คิดเรื่องนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีคู่ชีวิตที่เข้ามาแล้วทำให้เราแบบรู้สึกดีแล้วได้คุยแล้วมันสบายใจฮะ
ครับ
ผมก็ยินดีจะคุยนะฮะให้คำปรึกษาทุกคนนะฮะขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลยครับที่ติดตามพวกผมมาตลอดนะฮะ ถ้ามีสิ่งอื่นใดที่ผมพลาดพลั้งหรือทำเสียไปก็ต้องกราบขออภัย
ครับ
ไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลยพี่
ไม่เหมือนกันครับแต่ว่า
นะพี่เนาะ
โต้งอยากจะบอก
ว่ามา
FC สาวๆนะครับ
ครับว่า
สำหรับโต้งนี่เป็นให้คุณได้ทุกอย่าง
เลย
เป็นน้อง
เออได้
เป็นพี่
ได้
เป็นเพื่อน
เออ
เป็นแฟนเป็นคนที่ทำให้คุณขา
เออ
หายเหงาได้
เหรอใครเหงาได้
หรืออยากจะให้โต้งเป็นหมา
<laughs> ก็ได้เหรอ
ก็เป็นได้
เอ้ย
จะอารมณ์
เยอะอ่ะเขาพูดเองเนี่ย
เขาว่าอารมณ์ดีมากต้อง
นี่แหละเขาพูดแบบนี้นะเขาจะเอาไปพิจารณา FC อ่ะ
แล้วสาววันนั้นวันไหนที่ถ่ายกันวันนั้นผู้สาวแฟนที่อยู่สิรินธร
อืม
โอ้ยเขาแค่
เออเคยถ่ายอยู่
หืม
มันเป็นแค่คอนเทนต์หนึ่งครับที่
ไม่
อ๋อ
ทำให้ FC เราดูเฉย
แต่หลังไมค์ก็เห็นจุยจีเหมือนจริงอยู่นะ
อ๋อ ได้คุยไหมหลังไมค์
ไม่พี่
ไม่ไม่คุยเหรอ
ได้ติดต่อกันไหม
ไม่ได้ติดต่อ
อ๋อ
โอ้
ก็ยังมีความรู้สึกเดิมๆอยู่เนาะ
ยังไงเขาเดี๋ยวเขาก็แวะมาหาเนาะ
ก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาแบบเซเว่นนะ ใช่ป่ะได้อะ ได้อะ
เออ
โต้ง
แต่กูเห็นมึงจะแดกอะไรเนี่ยนะ
โต้งพร้อมเสมอพี่
อืม
ก็ใช่เราไม่ใช่เสียหายไง
อืม
อ่ะ
ฝันหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆฮะเราก็ จะนำเสนอให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ติดตามพวกเรานะ
ครับ
ช่วงนี้มันไม่มีอะไรจริงพี่ผมอยากพวกผมนะครับอยากจะตอบแทน
ไม่มีเวลา
FC ที่ติดตามพวกผมมานะในช่องโอเล่นะฮะ
ครับ
พอดีช่วงนี้งานเยอะจริงพี่นะผมขอฝากไว้ว่างานเยอะจริงเดี๋ยว
จะร้องเพลงขอบคุณยังไม่มีเวลาเลย
น่าผมจะร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงที่ติดตามผมมามีแต่คนแบบ
ครับ
อยากฟังคิงดำร้องเพลงคิงดำไปไหนอะไรไหนไม่ต้องตกใจครับผมไม่ไหนฮะผมอยู่ที่นี่ฮะผมบอกกับพี่ว่าอยู่จนแบบว่าเราตายจากกันไปข้างหนึ่งนะอยู่ที่ว่าความดีผมแล้วกันนะ คนเราทำความดีที่ไหนถ้าเกิดมันพลาดมามันก็อยู่ไม่ได้นะ
ภายเดือนนี้เนาะเพลงเนาะ
โอเคเดี๋ยวภายนี้รับโอ้ยพี่ทันเหรอ
ทัน15 วัน
15 วันนะ
13 วันทันอยู่ภายใน13 วันนี้
อ่ะภายในนี้รับปาก FC เลยเดี๋ยวผมจะร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงให้
ขอบคุณ FC
FC ฟังนะฮะ
เพราะว่า FC
เพราะตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ด้วยนะครับ อ่ะไม่มีอะไรมาก
เพราะว่าตั้งแต่ดราม่า FC เขาก็สนับสนุนตอบ
ครับ
เลิกเราก็อยากขอบคุณนะให้ FC ฟัง
แต่เป็นข่าวดราม่านะดราม่ามาแล้วคนที่ทำให้ผมเป็นกระแสเงี้ยก็ไปจากตรงนี้ไปแล้วนะฮะก็ FC ก็ไปคิดแล้วว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรนะฮะแต่พวกผมอยู่กันเนี่ย4-5 คนเนี่ยผมรักกันดีนะฮะพี่สายยานพี่ชายใหญ่อีกคนนะครับที่ผมรักมากที่สุดเลยคนนี้นะครับเขาก็ไปไปมาๆอยู่ทุกวันแต่แกมีภารกิจต้องกลับบ้านทุกวัน
ครับกลับบ้านช่วงนี้ครับ
กลับบ้านทุกวันนะฮะคนนี้น้องชายผมนี่ผม การันตีว่าสุดยอดนะ สุดยอดจริงนะเราไม่ต้องพูดกันเยอะเอาไว้ดูกันดีกว่าระยะยาวๆนะเขาดูผมผมดูเขาแต่ว่าเรารู้กัน มีคลิปหน้าเดี๋ยวยืนติดตามครับช่วงนี้ไม่มีอะไรจริงเขาต้องลาก่อนแล้ว
ครับโอเค
อ่ะงั้นผมลาไปก่อนครับผมคิงดำครับขอล่ำลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เดือนนี้ได้ฟังแน่นอนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนเพลงเดี๋ยวลองให้ฟังครับ
เดี๋ยวครับ